นี่ถือว่าใกล้เคียงกันครับ เป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับที่อยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีนะครับ จีโน่นี่เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับหน้าตาก็ถือว่า หล่อเหลาใช้ได้นะครับน่ารักนะครับจีโน่ยอดสยามเองก็รุ่นเล็กๆแต่ว่า ฝีมือนั้นเขาบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับก็คอยดูกันนะครับ พี่ไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับก็มาคุมเข้มที่มุมเลยแล้วครับวันนี้สำหรับยอดสยาม ดูลีลาการไหว้ครูการไล่ลำนะครับของทั้งคู่นะครับ ก็เป็นการสืบสานศิลปะ มวยไทยนะครับสวยงามนะครับทั้งคู่ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนะครับให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวกดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับมาดูกันนะครับรุ่นเล็กๆ ขวากับขวาเลยครับคู่นี้ยอดสยามดูจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยเลยครับ ถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับมวยคู่นี้ จีโน่เตี้ยกว่าต้องขยับเข้าหาแล้วครับมีเตะเจาะยางตามสไตล์เลยนะครับมวยรูปร่างแบบนี้นะครับเตะขาต่อยหมัด เขาบอกว่าฝีมือก็ถือว่าใช้ได้ครบเครื่องครับ
นี่ครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกเสียเปรียบชัดเจนครับทางด้านจีโน่ครับ แต่ว่าความหนักความแรงของอาวุธไม่ต้องพูดถึงครับบังลี
ค่อยๆขยับเข้าไปดูว่ายอดสยามเองก็ไม่มีตกใจนะครับ บอกซ้อมมาดีนะครับ จีโน่เตะขาต่อยหมัดดูว่าจะเป็นทรงนั้นแหละครับ แต่ยอดสยามนี่ครบเครื่องนะครับรูปร่างดีด้วย ดูนะครับลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ แล้วก็ไม่มีตกใจเลยนะครับนิ่งจริงๆครับ
นี่ครับพยายามจะศึกษาเกมการชกของคู่ต่อสู้ครับดูอาวุธ ของคู่ชกครับดูครับถีบซ้ายทำลายจังหวะลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านยอดสยาม เดี๋ยวดูครับจีโน่ครับยังคุมคุมอยู่ครับยังออกอะไรไม่มากครับช่วงต้นๆครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปทั้งคู่เลยครับยกแรกยังไม่รีบร้อนออกอาวุธดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับขวากับขวานะครับรูปร่างช่วงชกยอดสยามได้เปรียบจีโน่นี่ก็มีเตะขาต่อยหมัด ยอดสยามก็ยังนิ่งมีซ้ายหน้าเริ่มทำงานแล้วนะครับสกัดเอาไว้แรงๆเหมือนกัน
นี่ครับสายหน้าของยอดสยามครับ จุกจิกกวนใจไปเรื่อยครับทำลายจังหวะทีบไม่แรงครับแต่ว่า ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับทำลายสมาธิครับแต่ว่าจีโน่ ไม่สนใจครับถีบได้ถีบไปครับแต่ว่าอย่าโดนของผมบ้างครับ
คู่นี้ดูว่าถ้าเริ่มออกอาวุธกันเมื่อไหร่นี่น่าจะเร้าใจแล้วครับพอรุ่นเล็กๆอาวุธนั้น ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะครับจีโน่จะได้รุนแรงหน่อย ยอดสยามได้ครบเครื่องอาวุธมวยซ้ายหน้านี่นะครับจังหวะบวกกันต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับเล่นกันเจ็บๆเหมือนกันมวยเล็กๆนะครับแต่หมัดนี่ต่อยคมต่อยสวยครับ
นี่ครับอาวุธที่ออกแต่ละดอกแต่ละจังหวะของทั้งคู่นี่ถ้าโดนจุดสลบโดนจุดสำคัญครับมีโอกาสหลับลงเปได้ทั้งสิ้นทั้งสองมุมเลยครับ
ปลายยกแรกแล้วนะครับก็ยังดูชั้นดูเชิงแต่ว่าเริ่มออกอาวุธกัน ลูกเตะเจาะยางจะสร้างปัญหาให้กับยอดสยามหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตีนซ้ายหน้าเนี่ยสร้างปัญหาให้กับจีโน่พอสมควรแล้วครับยกไปกี่ครั้งนี่โดนแทบทุกครั้งกับซ้ายหน้าของยอดสยามดูว่าจะแก้อย่างไรนะครับค่อยๆขยับมีลูกถีบด้วย ถีบซ้ายนะครับโอ้แล้วก็ซ้ายหน้ายกขึ้นไป จีโน่ชักจะโมโหนะครับมีขวายาวๆโต้คืนเหมือนกันพักกันสักครู่ จีโน่เริ่มจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับรูปร่างเสียเปรียบต้องลงทุนแล้วครับเบียดเข้าไปมีลูกเตะจอยางโอ้ยอดสยามก็มีหมัดขวาตรงๆนี่คอยบวกอยู่ตลอดครับ จีโน่มาแล้วนะครับชุดแล้วนะครับเอาเตะขาต่อยหมัดแลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่แล้วครับมวยคู่นี้
นี่ครับอย่างที่บังลีได้เรียนไว้เลยครับว่าเตะขาเจาะยางหมัดบวกหมัดจิ้มใส่กันแบบนี้ครับโอกาสที่จะเห็นอะไรดีๆค่อนข้างสูงครับดูครับหมัดขวาเต็มสันหมัดครับโดนที่ปากครับทางด้านยอดสยามครับแต่ว่ายังไม่เป็นอะไรครับจีโน่อยู่ห่างไม่ได้นะครับอยู่ห่างโดนแข้งซ้ายโดนถีบทำลายจังหวะก็ต้องสู้แบบนี้นะครับบังลี
ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับแต่เวลาออกนี่ออกเป็นชุดเหมือนกันโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางเน้นนะครับแล้วก็เตะได้แรงนะครับ โอ้โห ถีบเข้าไปมอนยันหลักลูกนี้นี่ถึงกับเสียรูปเสียเหลี่ยมไปแล้วครับ จีโน่ชักจะโมโหแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นโอ้นี่นะครับเตะขวาต่อยขวาเอาต่างฝ่ายต่างโดนแต่โดนขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งแล้วนะครับยอดสยามจีโน่จะได้ใจแล้วครับเดินขยับเข้าหาตลอดแล้วครับ
เอา นี่ครับพยายามจะเจาะไปที่ต้นขาด้านซ้ายของยอดสยามครับโดนเข้าไปแล้วออกการสะดุ้งครับยอดสยามโดนหมัดอีกครับโอ้ยบวกศอกขวาศอกขวางัดเข้าไปครับ จีโน่ครับวงในขยมกรรมการบอกว่าตีกันไม่ถนัดแยกก่อนครับแบบนี้
ยอดสยามต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่โดนขาไปเยอะเหมือนกันแล้วก็เน้นมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับนี่นะครับมาอีกแล้วขวายาวๆขวาโอ้โหเตะขาต่อยหมัด เล่นเกมแล้วครับยอดสยามไปยืนรับไม่ได้นะครับนี่นะครับโอ้โหจังหวะบวกก็น่ากลัวครับขวาตรงๆนี่ทิ่มเข้าไป จีโน่พยายามจะเล่นเกมทีมงานนี่บอกให้เดินให้เบียดเลยครับ
นี่ครับทีมงานอยู่หลังมุมแดงนี่สั่งเตะขาครับแต่ว่าทางด้านยอดสยามก็พยายามจะมีหมัดคอยบวกคอยโต้ครับแม่จังหวะนี้โดนหมัดขวาของจีโน่ครับ ดูครับว่าหมัดของใครอาวุธของใครจะเข้าเป้ามากกว่ากันครับ
ใครจะแม่นใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นแหละครับจีโน่ก็จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ายอดสยาม ยังชกในเกมตั้งรับนะครับยังไม่รีบร้อนรูปร่างนั้นได้เปรียบแต่ว่าโดนขาไปเยอะเหลือเกินครับ ค่อยๆขยับเลือกเลยนะครับเป้าหมายนี่ดูแลอยู่ที่ เจาะยางอย่างเดียวต้นขาอย่างเดียวมีหมัดขวาเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปมาแล้วครับเป็นชุด เอาไม่ยอมนะครับโอ้โหยอดสยามก็พยายามจะบวกด้วยครับ
นี่ครับ
เอาแล้วครับเจอกันแบบนี้นี่เร้าใจแน่ๆแล้วครับ
นี่ครับอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับโอกาสที่จะเห็นของดีนี่ถ้าไม่ได้เห็นแล้วเสียดายแทนครับดูครับขยับเข้าไปครับจีโน่ ผ่อนเกมลงมาครับช่วงปลายยกที่สองครับขยับถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับยอดสยาม จีโน่ไม่สนใจครับเดินต่อครับเตะขาเจาะยางซ้ายพับในขวาเจาะเข้าไปครับโอ้โหมาทุกรูปแบบครับบังลี
โอ้โหแต่ว่าวงในนี่ว่าต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับอาศัยรูปร่างเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
นี่ครับบนที่ยกที่สามครับเกมยังเหมือนเดิมครับทางด้านโอ้ยหมัดขวาบวกกันจังหวะนี้ครับน้ำกระจายด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่ายังไม่มีใครหล่นครับดูวงในขึ้นคอได้ครับจีโน่แต่ว่าตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
จีโน่นี่เล็กกว่าก็จริงแต่เวลาปล้ำในขึ้นบนนี่รัดเหนียวแน่นเลยครับ เริ่มจะเดินออกอาวุธแล้วนะครับนี่นะครับสาวกันโอ้โอ้โหเรียกว่าคุณทีผมทีไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับขยับเข้าไปทีมงานพี่ไก่เจ้าประพลบอกว่าให้เดินออกแข้งแทงเข่า ดูนะครับยอดสยามมีหมัดนี่คอยบวกอยู่เหมือนกันจีโน่ก็ค่อยๆตัดเวทีไปเรื่อยนะครับขยับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็มีเจาะยางนำร่องไปก่อน
นี่ครับพยายามจะเจาะไปเรื่อยครับยอดสยามพยายามจะบวกหมัด คอยบวกคอยสวนครับเนี่ยศอกขวาวงในขึ้นคอได้เสียบตีได้ไหมเด้งเข่าขวามาครับทางด้านจีโน่เสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกที ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยกันทั้งสองมุมครับกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงลากมากลางเวทีครับแล้วก็เดินต่อครับเบียดเข้าไป
แข้งขวามาอีกแล้วนะครับขวายาวๆดูว่าจีโน่เอาดูว่าสองยกแรกนั้นเร่งมาดีนะครับยกนี้จะดูว่าจะช้าไปหรือเปล่านะครับ วงในดูจังหวะการจับจับมาจับได้เปรียบนะครับแต่รูปร่างเสียเปรียบนะครับดูว่ายอดสยามเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ดูครับยอดสยามต้นขาด้านซ้ายนี่โดนจนหายเจ็บโดนจนชาไปแล้วครับ ดูครับขยับถีบซ้ายทำลายจังหวะก่อนครับจีโน่ขยับเดินต่อครับโยกเตะขวามุ้ยบวกศอกนี่ครับบวกกันไปเลยครับดูใครจะหล่นใครจะกองก่อนครับดู
แลกกันใกล้ๆโดนลูกทีมเข้าไปต้องถอยไปเลยนะครับจีโน่จะหมดจะยุบหรือเปล่าเพราะว่าต้นๆนั้นไปเล่นเยอะเหลือเกิน มาดูกัน ว่าเวลาที่เหลือนะครับในยกที่สามอีกหนึ่งนาที ทีมงานของฝ่ายน้ำเงินยอดสยามนี่ก็บอกให้เดินนะครับแต่นักมวยนี่ไม่เดินจีโน่ก็มีแข้งขวาบวกเข้าไปนี่นะครับดูจังหวะกันสาวหมัดกันนี่โอ้โหเรียกว่าหน้าหวาดเสียวเลยครับ
นี่ครับดูครับใครจะแม่นกว่ากันครับอย่างที่บังลีได้บอกไว้ครับดูครับถีบซ้ายทำลายจังหวะของยอดสยามจีโน่ก็พยายามสืบเท้าเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะเตะขาเจาะยางแล้วก็มีหมัดคอยสลับครับ ดูจังหวะนี้วางแข้งขวาติดบัง ซ้ายเขี่ยล่างพับนอกพับในครับจิ้มขวาเติมเข้าไปเตะขาอัดเข้าไปอีกทีครับโอ้โห
ยอดสยามมาโดนขาไปเยอะนะครับทีมงานบอกให้เดินแต่นักมวยยังไม่เดินนะครับทำให้จีโน่นั้นได้ใจนะครับค่อยๆขยับเข้าหามีเตะขานำร่องไปก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัดขวา ดูนะครับว่ายกนี้นี่ทำได้ดีนะครับแต่ว่าทีมงาน บอกให้เดินถ้าเดินนี่จะได้ลุ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับยอดสยามเอาค่อยๆขยับในช่วงปลายยกแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โหเรียกว่าออกอาวุธกันแบบว่าต่างฝ่ายต่างโดนเลยครับแต่ยอดสย
หมัดขวาถึงต้องถอยออกไปตั้งหลักก่อนครับทางด้านจีโน่ครับวงในขึ้นคอได้ตีขวาได้มาหนึ่งทีเบาๆครับยังไม่มีอะไรมากมายครับ กรรมการสุรเชษฐ์แก้วงลากมากลางเวทีครับแล้วขยับเดินต่อครับเบียดเข้าไปครับ
เริ่มจะเดินแล้วนะครับเดินตามคำสั่งของทีมงานยอดสยามจีโน่นั้นเลือกออกเลยนะครับไม่ปะทะนะครับ มีลูกเตะเจาะยางนี่แหละครับโอ้โหเจาะไปเรื่อยสร้างปัญหาเหมือนกัน วงในพยายามจะเบียดจะปล้ำก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับ เจอจีโน่นี่ล็อกเอาไว้ก่อนครับ
นี่ครับก็พยายามจะเดินเบียดเดินชนตามที่ทีมงานบอกครับแต่ว่าขามันโดนแล้วมีอาการเจ็บครับเดินเข้าไปโดนเตะก็ต้องระวังตัวให้ดีครับทางด้านยอดสยามครับดูครับจังหวะนี้ครับถ้าเดินช้านี่ทำให้จีโน่นี่ชกสบายง่ายขึ้นครับโอ้ยจังหวะเตะขาบางที
โอ้โห เดินโดนขาเข้าไปนี่ทำท่าจะแกว่งแล้วนะครับแต่จีโน่ก็ไม่ย้ำนะครับโอ้โหเจ็บตั้งแต่ยกแรกๆแล้วนะครับขาเนี่ย จีโน่เองก็ค่อยๆขยับไม่รีบไม่ร้อนเลยครับโอ้ยตอนนี้มาถึงตอนนี้น่าจะเป็นงานหนักของยอดสยามแล้วนะครับ พออยากใจนะอยากจะเดินนะครับแต่ว่าโดนขาไปเยอะครับ
นี่ครับเดินช้าลงนะครับอย่างที่เห็นเลยครับ ใจสู้เกินร้อยครับแต่ว่าดูครับจังหวะเกมการชกสถานการณ์บนเวทีมันไม่เป็นใจครับทางด้านยอดสยามดูครับ พยายามจะโอ้ยโดนหมัดขวาครับกรรมการจ้องตาเขม็งครับเอาไงต่อดีครับ เกมยังดำเนินต่อครับทางด้านจีโน่ครับก็ผ่อนเกมลงมาเห็นได้ชัดเจนครับบางที
ก็ดูว่า ผู้ชกนะครับยอดสยามนั้นเจ็บขาด้วยนี่นะครับโดนแต่ละครั้งนี่สะดุ้งทุกทีถ้าจีโน่เข้าไปย้ำอีกสองสามครั้งนี่น่าจะได้เห็นอะไรดีๆกันเลยนะครับ จีโน่เองก็ไม่รีบร้อนนะครับตีหัวเข้าบ้านนะครับ ออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็วนไปเรื่อย วงในก็ตีไม่ได้แล้วครับยอดสยามโดนล็อกเอาไว้ก่อนครับ
นี่ครับดูช้าลงเห็นได้ชัดเจนครับทางด้านยอดสยามครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมเขาครับหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่าความเป็นนักสู้เกินร้อยเลยครับโดนเข้าไปเยอะพอสมควรครับลูกเตะขาเจาะยางของเขาครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับแม้เกมมันจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ครับทางด้านมุมน้ำเงิน
ทีมงานก็บอกให้เดินนะครับแต่มันเดินไม่ไหวจริงๆนะครับยอดสยามดูแล้วเพราะว่า นี่แหละครับโดนขาแต่ว่ามีหมัดนี่แหละครับคอยเสี่ยงคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกัน วงในนะตีไม่ได้จะยกขาไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ จีโน่ชกสบายแล้วนะครับตอนนี้เลือกออกเลยไม่รีบไม่ร้อนนะครับ
ช่วงปลายยก
ดูนะครับกองเชียร์ก็เสียงเชียร์ก็ยังมาอยู่นะครับ แต่ว่าโอ้ ดูนะครับโดนขาอีกแล้วกรรมการก็จ้องแล้วนะครับ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะห้าแสนบาทเลยนะครับยาฉีด
อ่า
เอาเบียดเข้าไปไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่เลยครับ มาเลยครับยาฉีดเข็มใหญ่ด้วยโอ้โหมาทำได้นี้เสียงเชียร์เข้ามานักมวยก็มีกำลังใจขวาตรงๆเบียดเข้าไปทิ้งเข้าไปโอ้โหเอาเอารัวเป็นการใหญ่แล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับปล่อยตัวออกมายกสุดท้ายนี่ยาฉีดห้าแสนบาทหรือว่าครึ่งล้านครับนี่ครับทำให้ทางด้านยอดสยามนี่มีแรงอึดนะครับเดินเข้าไปต่อยหมัดหนึ่งสองครับเอาเลือดกำดาของทางด้านจีโน่นี่ซึมออกมาเหมือนกันครับ
จีโน่เองก็ดักต่อยดักเตะนะครับไม่ปะทะด้วยอยู่ที่ยอดสยามแล้วนะครับจะเร่งได้ตลอดหรือเปล่าหรือว่าเร่งต้นน้ำครับเบียดเข้าไป โอ้เอาทำท่าจะ โดนกระจับหรือเปล่านะครับลูกเตะเมื่อกี้เอาพยายามเบียดเข้าไปต่อห้าแสนบาทนะครับนึกเอาไว้หมัดขวาทิ่มเข้าไปผีจับยัดเข้าไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ
ขอแค่หมัดเดียวครับแต่ว่าจังหวะที่เขาต่อยขวานี่ทางด้านจีโน่ก็เตะขาเจาะยางสวนคืนมาเหมือนกันครับดูครับ ทำให้การต่อยของทางด้านยอดสยามนี่มันลำบากนิดนึงครับมันโอกาสที่จะโดนเป้าค่อนข้าง น้อยนะครับแต่ว่าความพยายามยังต้องบอกว่าสิบคะแนนนี่ให้เต็มครับความพยายามของทางด้านยอดสยามครับดูครับโดนเตะขาไปเยอะพอสมควรครับตั้งแต่ต้นเกมครับจนยกสุดท้ายครับก็ยังคงเดินต่อครับ
ดูว่าก็พยายามสู้อย่างสุดความสามารถแล้วนะครับแต่ว่าต้นขาที่เจ็บตั้งแต่ยกต้นๆเนี่ย ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรครับ จีโน่บอกพอแล้ว แต่ว่ายอดสยามไม่พอนะครับ มีหมัดขวา คอยบวกอยู่ตลอดครับ
นี่ครับ นี่ครับ โดนเข้าไปก็เยอะพอสมควรแต่ยังยืนอยู่ได้ครับทางนี้ทางนั้นก็ต้องยกเครดิตให้มุมแดงครับทางด้านจีโน่ครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าวางเกมวางแผนครับเตะขาเจาะยางจนคู่ชกออกการครับแล้วก็แผนกำลังจะสำเร็จในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ดูว่าไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ ห้าแสนบาทนะครับให้กับยอดสยามนั้นได้ลุ้น พยายามขยับเข้าไป จะต่อยหมัด พอเหงือกหางจะต่อยนี่โอ้โหกระโดนขาไปก่อนก็เสียหลักไปก่อนแล้วครับเพราะว่าเจ็บขาด้วยนะครับ จะเร่งก็เร่งได้ไม่เต็มที่แล้วจีโน่ชกสบายแล้วครับตอนนี้ ยอดสยามเองก็ดูว่าจะยอมแล้วนะครับแตะนวมไปแล้วสารภาพกันแล้วนะครับ สงครามบนเวทีนี่ดูว่าสงบไปแล้วครับ
นี่ครับ สงครามบนเวทีก็จบลงแล้วครับอีกไม่กี่วินาทีครับอึดใจรอสักครู่ครับ
ยอด <laughs> จีโน่ก็ไม่ทำนะครับ เอาดูนะครับ แทบจะเดินไม่อยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ยอดสยามก็วิ่งชูมือนะครับไม่รู้ชูทำไมแล้วครับอ่ะครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ วิ่งชูมือใหญ่นะ กรรมการก็ชูมือให้จีโน่นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุก